เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกันกับความลึกลับดำมืดของป่าดงพงไพรในบ้านเรานี่มันมีมากมายเหลือเกินค่ะ เรื่องเล่าที่เกิดขึ้นกับบรรดาพรานต่างๆก็ ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ก่อนหน้านี้บีได้เล่าเรื่องราวของผีโป่งข้างหรือว่าโป่งข้างคำรามที่มาบุกขบวนของท่านเจ้าคุณเทสาพญาราชเสนาหรือว่าสิริเทพหัสดินณอยุธยาเมื่อสมัยที่ท่านไปรั้งเมืองชัยภูมิเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือนู่นนะคะ ทีนี้มาตอนนี้ค่ะบีมีอีกเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องของเสือสมิงกลางดง คือเรื่องนี้เนี่ยนะคะเกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีแล้วเช่นกันเป็นเรื่องราวตั้งแต่สมัยที่สัปเหร่อเป้าอันนี้ก็จะเป็นสตอรี่ของสัปเหร่อเป้าอีกเช่นกันนะคะเล่าให้ฟังบอกว่า ตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยยังเดินตามหลังท่านเจ้าคุณเทศาพญาราชเสนาคือในสมัยนั้นออกไปตรวจราชการแน่นอนละค่ะมันต้องมีการผ่านป่าเขาลำเนาไพรตามที่ต่างๆ ก็ข้าน่ะเป็นข้าเก่าเต่าเลี้ยงของท่านมาตั้งแต่ครั้งพ่อจนยันมาถึงรุ่นข้าเนี่ยเป็นรุ่นลูกเลย ก็เลยต้องเดินตามหลังท่านเหมือนที่พ่อเคยเดินตามสัปเหร่อเล่าว่าตอนนั้นนะย้ายมารั้งเมืองโคราชก็เมืองนครราชสีมาปัจจุบันนี่แหละนะคะ ท่านก็ออกตรวจราชการไปตามหัวเมืองต่างๆในอาณาเขตนครราชสีมาไปตามนิสัยของท่านที่เป็นเจ้าเมืองท่านเองก็ขยันขันแข็งค่ะไม่ยอมอยู่นิ่งออกไปตรวจตราดูความทุกข์ความสุขของประชาชนราษฎรในเขตปกครองของตนอยู่ตลอดเวลาไม่เหมือนผู้ว่าในสมัยใหม่ยุคนี้บางคนนะคะที่ดีแต่นอนอยู่ในจวนถึงตอนเย็นลงเล่นเทนนิสหรือไม่ก็ขับรถข้ามเขตไปเที่ยวนู่นถึงกรุงเทพกรุงไทยก็ยังมี และเรื่องที่จะเล่าก็คือเรื่องของเสือสมิงกลางดงทีนี้ขึ้นชื่อว่าเสือนะคุณผู้ฟังทุกคนนี่โอ้ไม่ต้องไปพูดอะไรกันมากเพราะจะต้องรู้จักกันแทบทุกคนละค่ะคือเสือเนี่ยผู้คนรู้จักแน่จะดูจากรูปหรือไปดูตัวจริงก็ได้นะคะแต่คำว่าเสือสมิงเชื่อเหลือเกินว่าหลายท่านอาจจะไม่รู้จักเพราะเสือสมิงไม่ใช่ชื่อที่เรียกชนิดของเสือนะแต่มันเป็นเสือพิเศษค่ะ ว่ากันว่ามันมีวิญญาณของปีศาจสิงอยู่สามารถจะแปลงร่างเป็นอะไรต่ออะไรก็ได้ตามต้องการเพราะว่าเสือสมิงเนี่ยมันเป็นเสือที่กินคนมามากจนวิญญาณของคนที่ตายไปเข้าสิงแล้วก็ใช้วิญญาณของผีที่ตายเปลี่ยนร่างเสือออกไปเป็นวิญญาณที่ถูกฆ่ามาหลอกเอาคนที่เป็นญาติพี่น้องเป็นสามีภรรยาเอาไปกินด้วยการทำภาพมายาต่างๆให้หลงเชื่อ ส่วนกลางดงนั้นนะคะเป็นชื่อสถานที่ตั้งอยู่กลางดงพญาเย็นซึ่งตอนที่ท่านเจ้าคุณเทสาไปอยู่ยังเป็นชื่อดงพญาไฟเพราะว่าเป็นสถานที่ที่ไข้ป่าชุกชุมสัตว์ป่าก็ชุม เป็นที่สนามทดลองฝีมือของพวกพรานป่าล่าสัตว์ทั้งต่างบ้านแล้วก็ในพื้นที่ที่นั่นยังไม่ได้สร้างทางรถไฟผ่านนะคะเพราะว่าเส้นทางรถไฟมาหยุดเพียงแค่สถานีสระบุรีคือเส้นทางสายตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็การเดินทางผ่านจากนครราชสีมาลงมาทางใต้จะมาทางเมืองสระบุรีเนี่ยก็ต้องเดินผ่านดงพญาเย็นมาทางเท้าข้ามเข้ามาทางเกวียนบ้างถ้าเป็นขบวนก็เอาม้าขี่มานะคะ นี่เท่าที่อ่านๆดูนี่น่าจะนานพอสมควรนะคุณผู้ฟังเนื่องจากว่า ถ้ายังไม่มีสถานีรถไฟเนี่ยบีคิดว่าน่าจะ เลยร้อยปีถึงไหม วานผู้รู้ช่วยรบกวนคอมเมนต์บอกบีหน่อยก็แล้วกันนะคะ ทีนี้ท่านบอกว่าการตรวจราชการของท่านเจ้าคุณเทสาก็จัดเป็นขบวนเกวียนค่ะ สองสาม เล่มขี่ม้าตามมาบ้าง สองสาม ตัวบางทีก็ทำเป็นม้าต่างวัวต่างเอาของบรรทุกหลังมาจากนั้นก็จะมีพรานนะคะนำทางเหมือนเคย กลางดงครั้งนั้นเป็นตำบลกลางดงพญาไฟจะมีหมู่บ้านอยู่ตรงกลางป่าสัก ยี่สิบถึงสามสิบ หลังคาเรือนเท่านั้นส่วนมากนะคะคุณผู้ฟังก็จะเป็นหมู่บ้านของพรานหาสัตว์ป่าหาของป่าล่องเอาลงมาขายแถวแก่งคอยแถวมวกเหล็กนู่นนะคะเรื่องราวที่ปรากฏเนี่ย คือบังเอิญว่าได้ไปฟังคำเล่าขานมาจากพรานตู่บ้านกลางดงอีกทีนึงก็ไปพักค้างคืนที่นั่นสามคืนพอดีไม่มีอะไรจะทำก่อกองไฟไปนั่งเล่าประสบการณ์ป่าให้กับท่านเจ้าคุณเทสาได้ฟังเพราะว่าท่านเป็นคนชอบฟังเรื่องแปลกๆแล้วก็เอาไปบันทึกไว้ในปูมหนังสือตรวจราชการของท่าน พรานตู่คนนี้ค่ะเป็นพรานเก่าพรานแก่ของที่นั่นอายุอานามแกก็เกือบเจ็ดสิบแล้วล่ะนะคะแกก็หมดกำลังที่จะไปออกล่าสัตว์ก็ได้แต่นั่งเล่าบอกกล่าวแนะนำพรานรุ่นใหม่ให้เจริญรอยตาม เรื่องที่พรานตู่เล่าเนี่ยเป็นเรื่องที่แกบอกว่าแกประสบมาด้วยตัวเองค่ะเมื่อตอนอายุได้สิบห้าปีเท่านั้น แกก็ตามหลังพ่อไปนั่งห้างยิงสัตว์ที่ริมห้วยชายป่ากลางดง แกบอกว่าตอนนั้นมีเสือลายพาดกลอนตัวเบ้อเร่อเลยลอยตีนเนี่ยยังกระชามก๋วยเตี๋ยวเป็นเสือแก่เข้ามาอาละวาดกินวัวในหมู่บ้านพวกชาวบ้านออกไปไล่ล่ากันกลับพลาดท่าให้มันมันก็ขบหัวลากเอาไปกินสลายศพแล้วไอ้ที่คอยตะปบพวกออกไปทำไร่มันเชิงเขาไกลหมู่บ้านออกไปอ่าเป็นกิโลสองกิโลเนี่ยนะคะก็อีกหลายศพเหมือนกัน จนผู้คนเขาอกสั่นขวัญแขวนหวาดผวากันไปหมดทีนี้ค่ำลงก็ไม่กล้าลงเรือนเพราะว่าไอ้ลายเนี่ยมันเข้ามาเดินเพ่นพ่านในหมู่บ้านหลายครั้งเก็บหมูหมากาไก่เรียบร้อยหลายบ้านจนเรียกว่าเหงาไปทั้งหมู่บ้านค่ะ แกบอกว่าพ่อหอบหิ้วไปล่าสัตว์ด้วยเพราะมีความจำเป็น คือถ้านอนอยู่กับบ้านเนี่ยคงอดตายแล้วก็ไม่มีใครดูแลตัวแกด้วยแกก็เลยจำเป็นต้องไปกับพ่อนะคะนอกจากนั้นก็ยังมั่นใจเพราะเชื่อฝีมือยิงปืนของตัวเอง พ่อเนี่ยมีปืนคาบศิลาลงยันเรื่องยิงสัตว์ร้ายยิงผีสิงไม่เคยพลาด ปืนกระบอกเนี่ยยังอยู่ที่พรานตู่จนกระทั่งตอนที่แกเล่าเรื่องนี่แหละนะคะคือแกไม่พูดเปล่านะแกก็มีการงัดเอาปืนคาบศิลากระบอกเก่าคร่ำคร่าออกมาให้กับท่านเจ้าคุณเทสาดูประกอบคำเล่าซะด้วย คือแกบอกว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยแหละที่ฆ่าไอ้ลายเสือสมิงกลางดงได้ครั้งนั้น พรานตู่เองแกก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งอะนะคะแกบอกว่าแกเห็นมันตายต่อหน้าต่อตาเลยนะ แกเล่าว่าพ่อของแกเนี่ยบอกว่าเสือกินคนที่กลายเป็นเสือสมิงแล้วจะไม่ออกไปล่าเหยื่อตอนกลางวันนะคะเพราะว่าสายตาของมันสู้แดดไม่ได้ค่ะแม้ในร่มเงาก็ยังไม่อยากจะออกมาก็จะหมกตัวอยู่แต่ในซุ้มไม้ทึบๆหรือว่าในหลืบเขานอนหลับตอนกลางวันคือว่ากันว่าถ้าจะออกไปป่าก็ไปในช่วงตอนเช้าแล้วก็ไปให้ถึงที่ตอนเที่ยงตัดไม้ขัดห้างให้เสร็จสรรพก่อนสามโมงเย็น ก็จะได้ไม่ต้องเผชิญหน้ากันกับสัตว์จำพวกเสือชนิดนี้นะคะ วันนั้นแกกับพ่อเนี่ยออกเดินทางไปตามกำหนดที่บ้านมีแม่อยู่เฝ้ากับไอ้นินหมาแสนรู้ที่ไว้ใจใช้ล่าสัตว์ พ่อกับแกเนี่ยเดินออกจากหมู่บ้านตัดดงเข้ามาถึงริมห้วยตามเวลาที่กำหนดเอาไว้ไม่มีผิดพลาดค่ะ พอพ่อมาถึงก็จัดการตัดไม้ขัดห้างทำพิธีเปิดป่าบังไพรขอสัตว์ที่อายุถึงคาดเนี่ย ใกล้อาเขาเรียกว่าสัตว์ที่ถึงที่ตายแล้วนะคะเป็นอาหารยังชีวิตกับเจ้าป่าเจ้าเขา ทีนี้ห้างของตัวแกเองกับพ่อแกเนี่ยทำไว้นะคะก็จะเป็นห้างแบบขัดหยาบๆบนต้นตะแบกใหญ่อยู่ริมห้วยเป็นอ่างน้ำซึ่งตอนนั้นมันเป็นด่านสัตว์ลงไปกินน้ำเป็นประจำ คือแต่ก่อนเวลาเข้าป่านะคะก็จะมานั่งห้างยิงสัตว์ที่นี่ พ่อก็ขึ้นไปอยู่บนห้างตั้งแต่บ่ายสามโมง แต่ว่าตอนนั้นน้ำค้างมันลงแล้วนะ เพราะว่าป่ามันทึบนะคะจนไม่สามารถจะมองเห็นแสงเดือนแสงตะวัน มันมีเพียงแค่แสงสว่างรำไรลอดไม้ลงมาเท่านั้น พรานตู่เล่าว่าแกก็นั่งอยู่บนห้างที่มันมีที่นั่งแคบๆคือจะขยับตัวไปทางไหนมันก็ขัดข้องติดขัดอึดอัดไปหมด ทีนี้ยิ่งดึกน้ำค้างยิ่งลงหนักนะคะจนหนาวเย็นเยือกไปทั้งตัวก็เอาผ้าผวยห่มตัวเอาไว้ คุณพ่อของพรานตู่ในตอนนั้นแกก็เอาปืนคาบศิลาพาดกับราวบังไพร คือแกไม่เคยหลับเลยค่ะแกก็นั่งจ้องเขม็งอยู่ตลอดเวลาตอนนั้นเริ่มมีเสียงสัตว์เคลื่อนไหวใกล้เข้ามาเป็นหมู่ๆรอบๆชายป่า สักครู่หนึ่งปรากฏว่ามันมีฝูงหมูป่าราวๆสักสิบตัวออกมาที่ห้วยแล้วก็มีพวกเก้งพวกกวางออกมากินน้ำ พ่อของแกก็เตรียมเล็งเก้งตัวสวยๆเอาไว้แล้วนะคะกะว่าจะลั่นไกสับนกเพียงรอให้พอมีแสงสว่างจากเดือนส่องลงมาบ้างเท่านั้น ตอนนั้นราวๆสักสิบค่ำก็พอดีมีแสงเดือนสว่างอยู่บ้างรำไรลอดใบไม้มาในช่วงที่มันโล่งริมห้วย มันมีแสงสว่างพอที่จะมองเห็นเป้าได้ค่ะพ่อของแกขยับจะลั่นไกสับนกก็ได้ยินเสียงคำรามดังโฮ พวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยต่างวิ่งกันเตลิดเปิดเปิงเข้าป่าไปหมด แต่ก็ไม่ปรากฏว่ามีร่างอะไร พ่อก็กระซิบกับพรานตู่ในตอนที่เป็นหนุ่มบอกว่าเสือว่ะ ไม่รู้ว่าไอ้นั่นหรือเปล่า พรานตู่หันไปมวนบุหรี่ใบตองจุดสูบแล้วก็เล่าต่อไปว่า ป่าทั้งป่าในตอนนั้นเงียบ เงียบจนวังเวงแม้แต่เสียงริ่งรีดเรไรเสียงแมลงป่าเสียงอะไรเอ่ยคือมันไม่มีเลยอะเงียบจนน่ากลัว พ่อแกก็เงียบด้วยค่ะ แล้วแกก็กำปืนในมือแน่นเลย นิ้วแกก็เหนี่ยวเอาไว้ที่ไกปืนคือจะลั่นสับนกเปรี้ยงได้ทุกขณะจิต หัวใจแกตอนนั้นนะแกบอกโอ้โหเต้นตึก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 เหมือนกลองอะกองเพลน่ะที่พระตีรัวๆเงียบไปสักครู่หนึ่งปรากฏว่าเห็นแสงคบไฟลอยมาเรื่อยๆจากริมห้วย ตรงเข้ามาที่ต้นตะแบกช้าๆที่แรกก็ไม่เชื่อสายตาเลยว่า คนที่ยืนอยู่ที่นั่นเนี่ยเอ้า แม่กูนี่หว่าพรานตู่แกบอก มาได้ยังไงในป่าคนเดียวมืดๆค่ำๆแบบเนี้ย พอคิดได้อย่างนั้นแหละเสียงแกก็ดังแว่วมาว่าไอ้ตู่เอ้ยลงมารับแม่ด้วย พอพูดจบค่ะแกก็เงยหน้าขึ้น แสงคบในมือส่องหน้าแกเห็นชัดเจนมาก พรานตู่บอกว่า นี่แม่เรานี่หว่า แต่ตาแกทำไมมันเป็นเขียวๆนักวะ คือตอนนั้นนี่เสียงเรียกมันก็ดังขึ้นมาอีกว่าไอ้ตู่เอ้ยลงมารับแม่ด้วยตอนนี้ข้าก็ลืมตัวขยับตัวจะลุกขึ้นแล้วพรานตู่แกบอกนะคะ กำลังจะไต่ต้นไม้ลงไปรับแม่พ่อแกก็จับข้อมือคว้าดึงขึ้นมาแล้วก็กระซิบว่าไอ้ตู่มึงอย่าลงไปนะนั่นมันเสือสมิงมึงรู้ไหมมันทำภาพมายาเป็นแม่มึงมาหลอกล่อมึงถ้ามันเป็นแม่มึงจริงเนี่ยมันต้องมีไอ้นินมาด้วยสิวะเนี่ยมึงเห็นไหมไม่มีอะไรเลย พอได้ยินคำเตือนของคนเป็นพ่อก็ได้สติ พรานตู่แกบอกว่าพ่อเนี่ยอยากจะให้ข้าอยู่นิ่งๆอย่าขยับตัวอย่าขานรับเป็นอันขาด ว่าแล้วแกก็วาดปืนเข้าเป้าเล็งไปที่คบที่อีผีนั่นเนี่ยถืออยู่แล้วก็มีเสียงดังเหมือนฟ้าผ่ากลบไปทั้งป่าค่ะ พ่อบรรจุดินปืนเต็มอัตรายิงลูกหนักสามบาทออกไปเต็มแรง คบดับพรึบ เสียงคำรามของเสือดังโคกขึ้น แล้วก็มีแรงปะทะกับต้นตะแบกจนสะเทือนเลื่อนลั่นจากนั้นก็เงียบเสียงไป พรานตู่แกนั่งเล่าข้างกองไฟให้กับ ทางด้านของสัปเหร่อเป้าฟังแกบอกว่าอุ้ยตัวตอนนั้นน่ะสั่นไปหมดกลัวก็กลัวตื่นเต้นก็ตื่นเต้นตกใจอีกต่างหากก็เพราะว่าร่างผู้หญิงที่แกมองเห็นว่าเป็นแม่เนี่ย ตอนนี้กลับกลายเป็นเสือลายพาดกลอนตัวเบ้อเร่อ กระโจนเข้าตะปบต้นตะแบกสุดตัวแล้วก็ล้มกลิ้งอยู่ที่โคนต้นไม้ไม่ไหวติง วันนั้นตลอดคืนสรุปไม่มีสัตว์โผล่มาให้ยิงอีกแม้แต่ตัวเดียวค่ะ พอเช้ามาพ่อกับพรานตู่ก็ลงจากห้างมาดูซากศพปรากฏว่าเป็นเสือลายพาดกลอนตัวยาวสองวาวัดถึงปลายหางได้สี่วาตีนมันเนี่ยเท่าชามก๋วยเตี๋ยวจริงๆ พ่อแกบอกว่าไอ้ตัวนี้แหละที่กินคนจนกลายเป็นเสือสมิงแปลงร่างเป็นแม่จะมาหลอกเอาพรานตู่ไปกิน และตั้งแต่นั้นมานะคะกลางดงก็เข้าสู่ความสงบเพราะไม่มีเสือลายพาดกลอนอาละวาดอีกเลยสิ้นชื่อไปด้วยฝีมือยิงปืนคาบศิลากระบอกนี้ของพ่อข้าพรานตู่แกเล่าให้ฟัง คือฟังแล้วสัปเหร่อเป้าเจ้าของเรื่องเองเนี่ยก็พลอยจะเชื่อเชื่อพรานตู่ไปกับแกด้วยเพราะแกเล่าเข้าหลักเข้าเกณฑ์จริงไม่จริงยังไงก็ไม่รู้แหละนะคะ เนื่องจากว่าแกก็บอกว่าข้าก็ไม่ได้ไปตามพรานตู่ไปจะไม่ได้ไปประสบพบเจอกับพรานตู่แต่ข้าเองก็เชื่อแกสนิทใจเลยนะว่าสิ่งที่แกได้ประสบพบเจอมาเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง นี่คือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อครั้งนานมาแล้วนะคะที่อำเภอกลางดง บีก็ไม่แน่ใจอีกรอบหนึ่งว่ากลางดงนี่มันสระบุรีหรือว่านครราชสีมาก็ต้องวานพี่ๆพระเจอผีผู้รู้ช่วยคอมเมนต์รบกวนบอกบีด้วยก็แล้วกันนะคะ